ถ้าพูดถึง SCP 001 เนี่ย มันมีไฟล์ข้อมูลซ้อนทับกันถึง 35 ตัวด้วยกัน แต่ตัวที่เหมาะสมมากที่สุดนั้น มีอยู่เพียงแค่ 2 ตัวหลักๆด้วยกัน ตัวแรกนั่นก็คือ The Gate Guardian หรือผู้ที่เฝ้าประตูปริศนาไว้ และสร้างแรงกระตุ้นให้เกิดความคิดองค์กร SCP ขึ้นมา ส่วนอีกตัวหนึ่งที่หลายๆ คนคิดว่าเหมาะสมที่จะเป็น SCP 001 เช่นกัน นั่นก็คือ Scarlet King
Scarlet King.
หลายๆ คนบอกว่ามันคือแหล่งแห่งความชั่วร้ายสูงสุด ที่อยู่เบื้องหลังในหลาย ๆ อย่าง ถ้าถามว่ามันอยู่ในระดับไหนก็คงจะตอบไม่ได้ เพราะมันเนี่ยไม่สามารถที่จะระบุความอันตรายของมันได้เลยนะครับ ความสามารถของมันเนี่ยสุดยิ่งกว่า1ใน 5 ที่โหดที่สุดขององค์กร SCP ซะอีก องค์กร SCP เนี่ยไม่สามารถที่จะต่อกรกับมันได้ แล้ว Scarlet King เนี่ยมันคือตัวอะไรกันแน่ เพราะมันเนี่ยถูกเรียกชื่อมากมายทั้งเช่นฮารัก คาชาร่า เดอะเลชาน PTE 616 เดอะลาลาราจา และ SCP 001 หลายๆองค์กรเนี่ยต้องมาประชุมกันว่าเจ้า Scarlet King เนี่ยมันคืออะไร และมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง เป็นการประชุมครั้งยิ่งใหญ่ที่ไม่สามารถหาข้อสรุปกันได้เลย เขาได้นำข้อมูลของ Scarlet King เนี่ยไปไว้ใน SCP 001 ก่อนนะครับ และตั้งข้อสันนิษฐานไปก่อนว่าน่าจะเป็นกษัตริย์จากยุคไหนสักยุคหนึ่ง เพราะคำว่ากษัตริย์ในยุคก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยส่วนใหญ่จะถูกพรรณนาให้เป็นรูปแบบต่างๆ นานาที่แตกต่างจากคนทั่วไป เช่นเดียวกับประวัติศาสตร์หนึ่งที่พวกเขาเนี่ยได้พบเจอ นั่นก็คือการพูดถึงปีศาจแดงที่มีขนาดใหญ่ และมีมงกุฎอยู่บนหัว ซึ่งประวัติศาสตร์ของกษัตริย์ตัวนี้จะอยู่ในยุคเดียวกับพวกเทพกรีกโบราณ นอกจากนี้นะครับ พวกลูกๆของ Scarlet King เนี่ยก็ถูกกักกันไว้ในองค์กร SCP ไว้ด้วย ไม่ว่าจะเป็น SCP 2317-K ที่อยู่ในประตูมิติประหลาด และโดนล่ามโซ่ไว้ด้วยแท่งเสา หรือ SCP 682 จระเข้อมตะ และตัวที่พีคที่สุดเป็นบุตรอันดับที่ 7 ของ Scarlet King คือ SCP 999 ซึ่งตรงนี้ผมจะขอไม่ลงรายละเอียดแล้วกันว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง แต่มันคือสิ่งที่ Scarlet King เนี่ยมองว่าเป็นบุตรที่อ่อนแอที่สุด และเป็นความผิดพลาดจากสตรีคนที่ 7 มันเลยทำให้องค์กร SCP เนี่ยก็เริ่มไม่แน่ใจแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีตัวไหนที่เป็นลูกๆของ Scarlet King อีกไหม หรือจะมีตัวไหนเนี่ยที่มีความสัมพันธ์กับ Scarlet King อีกหรือเปล่า ทีนี้เนี่ยเราลองมาย้อนดูอีกสักนิดหนึ่งนะครับ จะเป็นเรื่องราวของ Scarlet King กับดรโรเบิร์ตมอนทอกซึ่งดรมอนทอกคนนี้เนี่ยเขาคือคนที่รู้เรื่องราวของหญิงสาวทั้ง 7 คน เขาบอกว่าหญิงสาวที่โชคร้ายทั้ง 7 คนเนี่ยแต่ละคนถูกทำให้ตั้งครรภ์ด้วยความน่าสะพรึงกลัว และตอนที่ให้กำเนิดกับสิ่งมีชีวิตลึกลับแต่ละตัวนั้นก็น่ากลัวทั้งนั้น เพราะสตรีทั้ง 7 เนี่ยต้องแลกมาด้วยชีวิตทุกคนเลย นอกจากนี้เขายังมีความแค้นต่อ Scarlet King เพราะเขาเนี่ยคิดว่าต้องเป็นฝีมือของมันแน่ๆที่ทำให้น้องชายของเขาเนี่ยต้องหายสาบสูญ เพราะดร.มอนทอกเนี่ยเป็นคนที่พยายามปกป้องหญิงสาวทั้ง 7 คนนั่นเอง โดยดร.โรเบิร์ตมอนทอกนะครับคิดว่าน้องของเขาเนี่ยน่าจะถูกเอาไปบูชายัญแล้วแน่ๆความเจ็บปวดของดร.โรเบิร์ตมอนทอกที่เกิดขึ้นเขาบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ไม่ใช่จุดจบแต่จะเป็นจุดเริ่มต้น เขามองว่า Scarlet King เนี่ยมันคือสิ่งที่อันตรายที่สุดของ SCP เขายื่นเสนอให้กับองค์กร SCP ได้ร่วมงานกับ
The Global Occult Coalition.
เพื่อปราบปรามเหล่าลูกสมุนที่บูชาจับหญิงสาวหรือคนมาบูชาให้กับ Scarlet King ดร.มอนทอกเสนอแนวคิดว่าจะใช้แผนล่อให้ลัทธิบูชาสกาเลตเนี่ยโดยใช้สาวตั้งครรภ์คนหนึ่งเนี่ยเป็นที่น่าจับตามองของพวกมันนี่เองแผนของดร.มอนทอกเนี่ยทำให้เขาเนี่ยสามารถจับมาได้คนหนึ่งซึ่งชายหนุ่มคนนี้เนี่ยจะมีชื่อว่าเดปาเช่ ด็อกเตอร์เนี่ยเขาได้ถามถึงน้องชายของเขากับเดปาเช่นะครับซึ่งแน่นอนอยู่แล้วแหละครับว่าเขาเนี่ยก็คงไม่ยอมบอกอะไรออกมาง่ายๆให้เพียงประโยคสั้นๆออกมาว่ามันคือกฎแห่งเลือด กฎแห่งรูปธรรม และกฎแห่งความยิ่งใหญ่ มันเลยทำให้ดร.มอนทองเนี่ยรู้สึกหงุดหงิดอย่างมากเลยนะครับที่ต้องไปหาข้อมูลอีกเพียบเลยเพราะเดปาเช่เนี่ยพูดมาเพียงแค่นี้เองนะครับเมื่อเขาเนี่ยเริ่มค้นหาข้อมูลไปเรื่อยๆนะครับใช้เวลาไปสักพักใหญ่ๆเนี่ยเขาก็ได้พบกับสมุดบันทึกความทรงจำเก่าๆเล่มหนึ่งนะครับจากอดีตลูกหลานของ Scarlet King นั่นเองที่จะพูดถึงคนที่มีชื่อว่าแจ็คเฮิร์ต แจ็คเฮิร์ตเนี่ยจะมีความสามารถพิเศษในการอ่านใจคนได้นะครับ โดยในบันทึกเนี่ยเขาได้เล่าถึงการต่อสู้ระหว่าง Scarlet King และผู้ติดตามของเขาที่สู้กับกลุ่มนักรบชาวเติร์กนะครับ แจ็คเฮิร์ตเนี่ยเห็นการต่อสู้ทั้งสองฝ่ายโดยเขาเนี่ยบันทึกลงในหนังสือบันทึกไว้ว่าจากมุมมองของลูกหลานของ Scarlet King เนี่ยเจ้านายของพวกเขาเนี่ยปกครองพวกเขาจากป้อมปราการอันยิ่งใหญ่ที่ฝังอยู่ในภูเขาไฟส่วนมุมมองของชาวเติร์กเนี่ยเด็กๆพวกเขาเนี่ยทั้งอดอยากและโดนทุบตีโดยชาวนานะครับซึ่งจะได้รับคำสั่งมาจากเสียงของกษัตริย์ความตึงเครียดนี้เนี่ยยังไม่จบแค่นั้นนะครับ ดร.มอนทอกเนี่ยยังพบบันทึกพิธีอัญเชิญแบบจำนวนมากเลยนะโดยแสดงลัทธิต่างๆที่เป็นพันธมิตรกับ Scarlet King สิ่งที่น่าตกใจที่สุดนั่นก็คือในบางส่วนประกอบเนี่ยมีการใช้สัญลักษณ์ของ SCP เข้ามาแกะสลักด้วยหลังจากที่หาข้อมูลไปจากบันทึกต่างๆมาสักพักหนึ่งนะครับดร.มอนทอกเนี่ยก็กลับมาหาเดปาเช่อีกครั้งหนึ่งนะครับและเล่าเรื่องราวเหตุการณ์ที่เขาได้เจอมาในสมุดบันทึกนั้นจนทำให้เดปาเช่เนี่ยยอมพูดเรื่องของกฎของ Scarlet King นะครับเดปาเช่เนี่ยบอกว่ากฎแห่งเลือดเนี่ยหมายถึงนิยามของความยากจนความรุนแรงความหิวโหยและความเกลียดชังที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือความกลัว ส่วนกฎแห่งรูปธรรมนั้นเนี่ยหมายถึงยุคสมัยที่เปลี่ยนไปนะครับ การกำหนดโดยความปลอดภัยที่ว่างเปล่า อันเนี้ยถ้าถามผมผมก็ไม่เข้าใจนะคำว่าความปลอดภัยที่ว่างเปล่ามันหมายถึงอะไร จากที่ผมแปลข้อมูลมาเนี่ยมันจะเขียนประมาณนี้นะครับ อาคารบ้านเรือนที่ให้ความสะดวกสบายในรูปแบบผิดๆ การดูแลสุขภาพอาหาร รวมถึงเทคโนโลยี และความรู้ด้านสุขภาพ ของพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยคือสิ่งที่ Scarlet King เนี่ยรังเกียจนั่นเอง เมื่อดร.มอนทอกเนี่ยได้ข้อมูลมาจากเดปาเช่นะครับทำให้เขาเนี่ยต้องปลอมตัวโดยใช้ชื่อว่า
Bois Montauk.
เพื่อตามหาเบาะแสของ Scarlet King เขาพยายามทำทุกอย่างใช้องค์กร SCP ตามหาความรู้เกี่ยวกับ Scarlet King เพื่อที่จะโจมตีให้ได้ จนกระทั่งภายหลังเนี่ยเขาเพิ่งมารู้ว่า ยิ่งสนใจ Scarlet King มากเท่าไหร่ มันยิ่งทำให้แข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆ องค์กร SCP สาขาที่เขาอยู่นั้น มันเริ่มที่จะแปลกขึ้นเรื่อยๆ ทั้งคนในองค์กรและสภาพแวดล้อม หลังๆมาเนี่ยเหมือนดร.มอนทอกนะครับเริ่มตึงแบบสุดๆไปเลย เขายังคงถามเดปาเช่ถึงการหายตัวของน้องชายเขาซ้ำและซ้ำอีก ดร.มอนทอกเนี่ยเริ่มโดนอิทธิพลต่อคำถามที่ตัวเองถามเนี่ยไปทีละเล็กทีละน้อย สิ่งที่ยังคงหลอกหลอนเขาคือ Scarlet King เนี่ยคือใครกันแน่ ยิ่งเขาพยายามทำลาย มันยิ่งทำให้หัวใจของเขาเนี่ยกลายเป็นสมุนของ Scarlet ความตึงเครียดของเขาทำให้เขาวูบ และตอนที่เขาวูบไปนั้นมีคำพูดและภาพเข้ามาในหัวอย่างต่อเนื่อง
ความทุกข์ทรมานภายใต้การปกครองของ Scarlet King การตกเป็นทาสอย่างโหดร้ายอย่างแท้จริง โดยปราศจากความเห็นอกเห็นใจจากเจ้านาย ความมืดคือการปฏิเสธพายุของฝูงคนโง่ คุณต้องฆ่าความทันสมัย มีเพียงกฎเดียวสำหรับการสังเกตและเยาะเย้ยตราบใดที่มนุษย์ยังพยายามควบคุมโลก เมื่อใดก็ตามที่พวกเขาพยายามทำความเข้าใจ จากระเบียบหรือจากประเภทของโลกของพวกเขา Scarlet King จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้น เข้มแข็งขึ้น
เมื่อดร.มอนทอกเนี่ยได้สตินะครับเขาก็ไปขอร้องให้สภา 05 เนี่ยเปลี่ยนวิถีหลีกเลี่ยงในการปลดปล่อยให้ Scarlet King เนี่ยก้าวก่ายชีวิตของคนในยุคปัจจุบัน แต่พวกเขาเนี่ยปฏิเสธนะครับและบอกว่าความคิดของมอนทอกเนี่ยมันรุนแรงเกินไป แต่สภา 05 เนี่ยก็ทำวิธีการแบบง่ายๆนะครับก็คือให้องค์กร SCP เนี่ยเปลี่ยน Scarlet King นะครับจากไฟล์ของมันเนี่ยคือเขาตั้งไว้ที่ Keter ใช่ไหมให้แปลงไฟล์กลายเป็น Safe แค่นี้เอง นั่นคือการแก้ปัญหาของเขาและเขาบอกว่าถ้าเราทำแบบนี้เนี่ยคนก็จะไม่คิดมาก พอคนไม่คิดมากเนี่ย Scarlet King มันก็จะอ่อนแอลงนั่นเอง และให้กระจายข่าวออกไปว่า Scarlet King เนี่ยมันเป็นข้อมูลแบบคลุมเครืออย่าไปสนใจกับมันเลย แต่ดร.มอนทอกเนี่ยรู้ว่าสิ่งที่สภา 05 ทำอยู่เนี่ยมันไม่เพียงพอหรอก และเขาเนี่ยคิดว่าสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยมันไม่สามารถที่จะหยุด Scarlet King ได้เลย มอนทอกเริ่มรู้สึกเกลียดชังพวกเขานะครับ เขารู้ว่า Scarlet King เนี่ยกำลังจะมา เขารู้ว่าเขาเนี่ยหยุดไม่ได้ และความเป็นจริงทั้งหมดของเรานั้นไม่มีอะไรมากกว่าการเป็นลูกกระจอก เขาก็เลยออกจากการเป็นนักวิจัยของ SCP ไปนะครับ และเลือกเส้นทางอื่น ซึ่งแน่นอนสิ่งที่เขาศึกษามาก่อนหน้านี้ นั่นก็คือเรื่องราวของ Scarlet King มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นหนึ่งในสมุนของ Scarlet King แบบบ้าคลั่งไปเฉยเลยนะครับ พอเขาแบบได้ความรู้ของ Scarlet มากขึ้นเนี่ย กลายเป็นว่าตัวเขาเองนะครับ กลายเป็นลูกสมุนของ Scarlet King ไปแล้วนั่นเอง ก่อนที่เขาจะมาเป็นลูกสมุนของ Scarlet King เนี่ยเขาก็ได้พูดออกมาว่า ท่านชนะแล้ว Scarlet King ความเกลียดชังและความโกลาหล มันทำให้คุณนั้นชนะ และนี่ก็จะเป็นเรื่องราวแค่เรื่องราวหนึ่งของ Scarlet King นะครับ โดยด็อกเตอร์คนหนึ่งเนี่ยที่อยู่ในองค์กรพยายามที่จะล้ม Scarlet King แต่จุดจบของเขาเนี่ยดันกลายเป็นว่าเขาเนี่ยออกจากองค์กรไปอยู่กับ Scarlet King ซะเองนะครับ ส่วนตัวเนี่ยมองว่าสิ่งที่ SCP 990 บอกเนี่ยน่าจะเป็นตัวนี้แหละนะครับ อันนี้ก็แบบเป็นความคิดส่วนตัวนะ ตรงนี้เนี่ยบางทีผมอาจจะมีแบบแปลข้อมูลผิดพลาดบ้าง อันนี้ก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับผม แต่ก็จะพยายามทำให้เรื่องเล่าแต่ละเรื่องเนี่ยมีความสนุกและลุ้นแบบนี้เป็นประจำนะครับ แล้วมาดูกันว่า SCP ตัวต่อไปเนี่ยจะเป็นตัวอะไรนะครับ ขอตัวที่มันง่ายๆบ้างก็ได้นะครับแหมตัวนี้เนี่ยยอมเลยบอกเลยว่าข้อมูลเยอะจัดหายากด้วยนะครับ ข้อมูลของตัวนี้ แต่เรื่องราวของมันเนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่าคือแตกแขนงออกไปเยอะมาก ทั้งเรื่องราวของพลังของมันอำนาจ หรือการพบเจอกับ SCP 999 อะไรของมันเนี่ยแหละก็คือจะมีแบบเยอะมากนะครับ เดี๋ยวไว้หามาเล่าให้ฟังอีก แต่คงต้องพักไว้ก่อนนะครับกับตัวนี้สักพักหนึ่งเลยแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวไว้มาติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ